กราบสวัสดีท่านผู้ชมสำหรับใครที่กำลังรอ หกหกหก อยู่ แล้วก็จะมาแนะนำตัวละครหลักๆ ที่ต้องเจอใน หกหกหก อย่างเป็นต้นไป งั้นเรามาพร้อมกับตัวแรกกันเลยที่เป็นพระเอกในเรื่องนี้ใน หกหกหก ไปดูกัน ตัวละตัวตัวละครที่หนึ่งชื่อว่าซาเลเยอร์ ความสามารถสามารถแปลงร่างเป็นเซเลมได้ ผมขอจะอธิบายนะครับว่าเซเลมคืออะไร เซเลมคือทูตหรือผีนะครับ แล้วก็เกิดพูดง่ายๆตามภาษาญี่ปุ่นนะครับ หรือ ถ้า ชายคนนี้สามารถมีความสามารถแปลงร่างเป็นทูตได้ และสามารถกลับมาร่างเป็นปกติได้ก็คือ คนหัวดำเป็นคนปกติเลย แต่สามารถแปลงร่างเป็นทูตได้ งั้นไปดูตัวต่อไปกันเลย นี่คือเพื่อนของเดมอน ซาเลเยอร์ ก็คือเขาชื่อว่าไทแลนด์กูล ความสามารถเหมือนเหมือนผีดิบทั่วๆไป ซึ่งสามารถต่อต้านกับพิษได้ ยกเว้นทูตผีปีศาจ ไม่สามารถต่อต้านได้เพราะมีพลังเวทอันมหาศาล ตัวที่สองเป็นตัวละครลับในเรื่อง หกหกหก ซึ่งจะแสดง ในในไม่ช้านี้ ซึ่งผมก็ขอไม่บอกข้อมูลแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่พีคมากตอนจบนะครับ